เขาเป็นรองแล้วเนี่ย จังหวะเนี้ย ผมก็ถอยม้าเรียบๆนี่เนี่ยไล่เรือเนี่ย <laughs> ม้าเขาขาดอยู่
เราชนะแล้ว ตรงตามแผนเด๊ะเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นแอปประลองหมากรุกไทยมานานเนี่ยผมก็มาทำการซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะ ด้วยความที่แบบสายตายังมองหมากยังไม่ชินเลยเนี่ยตอนนี้ แล้วผมก็เจอคุณ Lm red ที่เขาเปิดหมากมาด้วยหมากก้ามปู ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขามีของดีอะไรถึงถึงเล่นหมากก้ามปู โอ้โห ก้ามปูไม่พอครับ คุณ Lm red บอกว่าขอจัดสี่เบี้ยได้ไหม ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกว่าได้เลยจัดไป และทีมเบี้ยไปแบบงงๆครับคุณเรด คุณเรดจะทำยังไง จะทีมเบี้ยสูงเข้ามาไหม
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะแม่มันจังหอมฉุย
นั่นแหละครับ
หรือว่าจะกินฟรีดีอ่ะแต้มเนี้ยมันเป็นแต้มโบราณนะคุณผู้ชม เป็นแต้มที่แบบสักสิบยี่สิบปีก่อนนะครับ แต่จังหวะนี้ครับคุณเลสเปิดโอกาสให้ผมเอาเบี้ยกินเข้าด้านในนะฮะ ฆราวาสผู้ใฝ่รู้ตัดสินใจกินไปทันที นี่บ่นเลยวะเนี่ย ยกม้าจับครับ สวยๆสวยๆจังหวะเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเม็ดเนี่ยเอาตัวเม็ดตัวนี้ก่อนเนี่ยค่อยว่ากันใหม่นะอะโธ่เม็ดถอยครับเม็ดถอย ต่อม้าอโชเดะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาต้องโคนผูกเรือกดพระดีไหมวะเนี่ยเมื่อกี้มันเป็นแต้มวัดใจเฉยอะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
อ่ะผมว่าหมากเขายังขึ้นไม่พร้อม ผมรอให้เขาแทงเบี้ยมาไล่ม้าผมดีกว่า ผมเล่นง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชม อ่ะลองดู คลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเอ่อธุระในการทำคลิปมันเยอะจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่คลิปหมากรุกเนี่ยตอนนี้ <laughs> คลิปเยอะหมด เหลือกดไว้ก่อนครับ ค่อยว่ากันใหม่ อืมฝั่งตรงข้ามก็คงแบบเหลือกดล่ะ <laughs> แล้วไงอะไรเงี้ย เดินโคนแล้วเขาเขากินเขายันเบี้ยล่ะ เรากินเขาม้ากินใช่ไหมเออได้อยู่มั้งได้อยู่ได้อยู่นี่มองคร่าวๆนะ อาจจะได้ถ้าเขาตบเรือมาแต่ไม่ตบเรือซะด้วย ถ้างี้เม็ดตายนะครับ บอกเลยครับ จังหวะนี้ต้องแทงครับคุณผู้ชม เอ่อ ม้าโยงขวาเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้ซัดเม็ดเขาเนี่ยก็ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวเขาอาจจะยกม้ามาเนี่ยเนี่ยยกม้ามาด้วยใจ เชื่อไหมคุณผู้ชม เอาเดี๋ยวไม่เดินเว้ย ถ้างี้เราเราบล็อกไปก่อนไหม บล็อกไปก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจังหวะที่ช้าไปหรือเปล่านะ แต่ผมก็คิดว่าเออบล็อกไปก่อน กินโอ้ ไม่อยากเดินเบี้ยตัวนี้เลย แต่เขาจะเดิน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ปูเบี้ยคู่มาแล้วเนี่ย เม็ดถอยกลับไม่ได้ อาจจะต้องเดิน เนาะผมว่ามันจะต้องเดินแล้วแหละ เพื่อทำลายหน้าเบี้ยเขาและเราด้วย <laughs> แล้วเป็นการเอาโคนด้านหลังไม่ได้ใช้ด้วย ผมบอกเลยนะสักสิบปีก่อนไม่เดินหรอกแต้มอะไรแบบนี้ ผมคงจะบอกกับตัวเองว่า หมากอะไรเนี่ย ไม่ดีหรอก อย่าไปเดินเลย อะไรเงี้ยฮะ กินไปอ่ะดีแล้ว ถ้าเขาปักเบี้ยมาอย่างน้อยเราหลบเม็ดได้ไง เราจะเอาแท่นหมากกลางกระดานนะครับ เราจะแบบเข้าบุกกลางกระดานอะไรทำนองนี้ แต่ถามว่าเอาม้าไปแลกโคนไหมคำตอบก็คงไม่อ่ะ เพราะว่า โคนเขาไม่ได้เก่งอะไรอ่ะ อืม โคน โคนเฉยๆอ่ะ ถ้าเป็น เอ ไอ นี่มันจะเดินอะไรวะ อยากรู้เหมือนกัน พยายามคิดตลอดเลยนะว่า เอ้ย ถ้าเราเดินหมากแล้วบางทีแบบ เออ ถ้าเป็นใจ เอ ไอ มันจะเดินอะไร พยายามคิดอย่างนี้อยู่เรื่อยเลยเวลาเล่นหมากรุกตอนนี้ แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เวลาเล่นหมากรุก ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก แต่ถ้าได้เล่นเนี่ย ถ้า ถ้าเกิด เออ ไม่ว่าเกมไหนก็ตาม ตามแต่เนี่ยผมก็จะมานั่งเอา เอ ไอ ถอดหมดนะฮะว่า เออ เรา เราเดินดีหรือเปล่า เราเดินแล้วมันแบบโอเคไหม แล้ว หรือมันไม่โอเคตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่สะดวกสบายสำหรับผมมาก เดินเรือมาทำหยังอ่ะ เขา เขาเดินเรือมาทำหยังวะเนี่ย อารมณ์ไม่รู้หรอกว่ามีแผนอะไรแต่แบบกดตูดไว้ก่อน เดี๋ยวอาจจะมีรอยเม็ดเนี่ยผมเล็งอยู่นะรอยเม็ดเนี่ยไม่รู้ดีไม่ดีนะรอให้เขาโคนกินแล้วก็เอาม้าเปิดกินกินกินแล้วก็ลุกสกรูกลับมากินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ จินตนาการล้วนๆบอกเลยจังหวะนี้อาจต้องเรือมากดตรงนี้อีกสักตุ่มหนึ่งตัวหนึ่งตัว ผมว่านะลุ้นๆหน่อย ค่อนข้างชัวร์นะครับว่าต้องกด แต่จังหวะนี้ยังไงไม่รู้แหละผมผมเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเปิดม้ามา ไล่เรือนะอันนี้ก็มีอีกจังหวะหนึ่งที่น่าสนใจถ้าเขาเอาเรือกลับไปผูกม้าดัมเม็ดเข้าไปอ่าถอย เห็นไหมใจไม่กล้าพอต้องถอย เรือกดไปอีกสักดอกดูซิว่าเป็นยังไงเนี่ยจังหวะนี้เนี่ย อาการเป็นยังไงบอกหมอซินี่ประมาณนี้ <laughs> อันนี้คือความคิดในใจผมนะก็แค่บรรยายออกมาให้ทุกคนได้ยินเฉยๆ แต่จริงๆเวลาเล่นหมากรุกเนี่ยถ้าถ้าเล่นกัน เออในกระดานจริงหรือแบบเราไม่ได้เล่นออนไลน์อะไรเงี้ยผมก็จะนั่งคิดเงียบๆเงียบๆผมจะเป็นคนที่เงียบมากนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้เผื่อหลายคนแบบมานั่งดูคลิปครั้งแรกแล้วแบบ <laughs> ไอช่องนี้เล่นหมากรุกพูดไปเหรอ What? เขาเป็นรองนะเนี่ยจังหวะเนี้ยผมก็ถอยม้าเรียบๆนี่เนี่ยไล่เรือเนี่ย <laughs> ม้าเขาขาดอยู่
เราชนะแล้ว ตรงตามแผนเด๊ะเลย
เขาต้องถอยเอ่อถอยเรือไปผูกม้ามั้งเนี่ยฮะถ้าถอยเรือไปผูกม้าเจอเม็ดเนี่ยอันนี้ผมว่าเขาเดินพลาดมากอะ ผมว่าเขาพลาดตั้งแต่เขาเอาเรือเข้าม้าแหละมันยึกยักยึกยักเนี่ยมันทำให้ผมได้เรือเนี่ยมากดสองดอกหน้าขุนแล้วเราจะทำอะไรต่อไปมันก็ง่ายมันก็ง่ายเลยฮะไม่น่ามีอะไรพลิกผันแล้วมั้งถ้าเกิดว่าเขาจะพลิกจริงๆก็อาจจะปักโคนตรงๆแล้วก็ให้เรือแลกม้าเขาได้เบี้ยหงายอะไรเงี้ย ผมว่าก็อาจจะเออแต้มดูหน้าเล่นๆดี แต่มันก็น่าจะแพ้ late game แหละผมมีเรือสองตัวไปกลัวอะไร <laughs> ใช่ไหมอ่าตบ โป๊ะเข้าไป กินโพะกินโป๊ะ มีอะไรอีกไหม <laughs> คุณ Lm red คงคงคิดอย่างเงี้ยมีอะไรอีกไหมจัดมาสิไอ้สีดำเนี่ย
เอ้ยตายแล้ว จัดมาดิ เอาบัมบัมมันน่ะ <laughs> ผมไม่เข้าใจจริงเลย
หมากรุกนี่มันเป็นเกมที่เราต้องอ่านใจฝั่งตรงข้ามนะแบบเฮ้ยมันจะเดินอะไรวะ ความสุขของผมอะเวลาได้เล่นหมากรุกอะคือคือถ้าเกิดว่าเราคิดแผนอะแล้วแล้วมันออกตามแผนนั้นอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตาม step อะนะผมจะแบบภูมิใจมากผมจะแบบ โอ้ถึงแม้ว่าเกมนั้นจะแพ้ก็ตามนะ <laughs> คุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะความสนุกในหมากรุกไทยของคุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมก็อยากรู้เหมือนกันอันนี้นี้อยากรู้ลองคอมเมนต์มา ผมก็อ่านหมดอะคุณผู้ชม ความสนุกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบดูผมเล่นในแอปนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้อง return กลับมา แต่อาจจะเป็นช่วงๆหลินหุ้ยยังไม่มา อะไรของกูเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้เดินม้าไปดีกว่าป่ะวะเดินม้าเสร็จเขาเดินเรือใช่ไหมแล้วก็ค่อยเดินโคนเออบ้าอุบะ ต้องเดินม้าไปไล่เรือก่อนนี่บ้าไปแล้วเอ้ย ทางเรือตรงกลางเราได้ด้วยไงใช่ไหมครับ นี่แหละฮะมันก็ต้องใช้เวลาคิดค่อนข้างเยอะสำหรับแอปนี้แต่แอปนี้ผมบอกเลยเป็นแอปดูดเวลามากนะผมว่าคุณ Lm red นั่นเห็นไหมเขาได้จังหวะเลยเนี่ยอโชเด นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเอาเรือมาวางตรงนี้อีกครับนี่นี่เรือมาวางอีกนะเรามีเรือมาวางอีกนะจ๊ะ ถ้าอยากชนะต้องงัดแต้มจีเนียสออกมาบุกไปคนรวยไปเลย เรากำไรโคนตัวคุณผู้ชม <laughs> ใช่ไหมโคนสู้เบี้ยเรากำไรโคนสู้เบี้ยเราก็บุกแบบคนรวยไปเลย จริงๆผมมีแบบเอาเรือกดม้าอะไรอย่างเงี้ยที่ที่คิดไว้ยาวๆตั้งแต่ต้นอ่ะแต่ผมดูแล้วพอมันดูหน้างานจริงๆแล้วแบบมันเล่นไม่น่าได้ว่ะ จังหวะนี้ก็ลุกไปก่อนโบ๊ะไม่ใช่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 อย่าอย่าอย่า <laughs> ไม่ได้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 ใจเย็นใจเย็น ต้องกินก่อน โอ้ยท้องผมนี่ก็ร้องอย่างเลย <laughs> หิวเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ท้องร้องจึ๊กจอกจอกจอกเลย เสียงท้องเสียงอะไรวะ อะไรอะไรเนี่ย เอ๊โดนเรือลุกอะ ถอยลงมาด้านล่างดีกว่า อ๋อสุดท้ายก็จะกดตรงนี้เหรอ ก็แล้วไงอะ นี่แล้วไงใครแคร์ไม่ไม่เป็นไร สุดท้ายเรามีโคนเราต้องไปปิดบัญชีก่อนอยู่แล้ว นี่กินเข้าไป เหลือโคนนะจ๊ะ จะวางเรือตรงนี้เหรอครับ พี่ Lm red พี่ Lm red จะวางเรือใช่ไหม ว่าแล้วว่าแล้ว ผมบอกแล้วว่าเขาจะวางเรือ ไม่ได้ไม่ชอบอ่ะไม่ใช่สไตล์ สไตล์ผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคนฟรีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นใจเย็น เดินอะไรตีมือตัวเองตีแม่ง ไม่ได้โอ้โหจะเดินเรือหลบให้เขากินโคนฟรีโถเอ้ยดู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 ผมคิดดิเออมันเดินได้ยังไงเนี่ยฮะ ครูบาอาจารย์นี่ร้องไห้ให้กับสิ่งนี้แบบโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรือฟรีนี่ เรือไม่ฟรีก็เบี้ยฟรีแหละเนี่ยเบี้ยฟรีทั้งแถบเลย ลุกไปก่อนใช่ไหมแล้วจังหวะนี้เราก็กินโพะเขาต้องกินเรือเรากินเบี้ยแล้วกินเบี้ยอีกตัวนึง ชนะแบบชัวร์ เวลาเหลือพอๆกันก็จริงแต่ว่าแน่แต่หมากในกระดานเราเหลือเยอะนะค่อนข้างพวกเยอะ โอ้มากินให้หมดดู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 ผูกเหรอ เขาจะผูกเขาจะผูก เราเราตบขุนไปก่อนแล้วกัน ตบขุนครับผม อืม อันแน่ อะตบโคนไล่เรือครับ อะตบโคนไล่เรือเดี๋ยวเรารอกินอยู่ครับผมรอกินอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ไม่แลกอยู่แล้วไม่เอา ตบเบี้ยไปหงายไม่น่ามีอะไรมั้ง เดี๋ยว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  ต้องเดินไล่ก่อนนะครับเดินดีๆละต้องต้องมาดีๆละอโชไม่น่ามีอะไรมั่ง <laughs> ไม่น่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวหาทางต่อเรือทิ้งเรียบๆแล้วเดี๋ยวเราไปไล่กัน ลุก โป๊ะโป๊ะปะโป๊ะปะ ต่อเรือทิ้งเรียบๆครับ เพราะเราเป็นคนรวยแล้วเราจึงต่อเรือทิ้งเรียบๆเขาต้องกินด้วยนะ ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธครับ ยอม <laughs> สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน